ครับวันนี้ อืมสวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมทูลโชคเจริญอีกแล้วครับ วันนี้ผมจะมา แนะนำเพลงนะครับ ผมไม่ใช่โหลดเพลงเยอะนะครับ ฟังเพลงนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีเพลงไหนอีกเดี๋ยวผมเอามาให้ครับ อันนี้ผมมีเพลงนี้เองครับ เดี๋ยวผมไปหาโหลดเพลงมา ถ้าทุกคนอยากได้เพลงไหนก็เมนนะครับ ถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก วันนี้ไม่มีอะไรมากครับแค่มา เสนอเพลงอันนี้นะครับ ให้มาให้ทุกคนเห็นเพลงอันนี้นะครับ เพลงมันก็หยุดเลย เพลงจบแล้วเมื่อกี้ครับ เมื่อกี้เพลงน่าจะจบแล้วนะครับ คลิปนี้ถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ และกด แชร์และอย่าลืมกด subscribe เล่นเข้าของครับสวัสดีครับ ไปกันนะครับบ๊ายบาย